สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Vanguards นะครับเราจะมาพาดูทีมไฟที่แรงที่สุดในเกมกันนะครับ ว่ามีตัวอะไรกันบ้าง แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยเก่งยังไงบ้างนะครับบอกเลยว่าเซตทีมนี้น่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วนะครับ มันจะมีตัวละครหนึ่งที่เราสามารถ fix ได้นะฮะว่าจะเปลี่ยนตัวเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ใครที่แบบรู้สึกว่ามีทีมอื่นที่แรงกว่านี้ลองคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ห้ามนะ แล้วก็จริงๆมันจะมีตัวหนึ่งที่เก่งมากๆ แต่ว่าตก meta ไปแล้วก็คือเจ้าเรนโงคุตัวนี้นะครับ มันจะมี passive ที่ทำให้สถานะ burn เนี่ยแรงขึ้นนะครับ ได้รับสถานะ burn แรงขึ้นนะ ก็คือเจ้าไอ้พอตากอรี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวมันจะมีเป็นพอตากอรี่ Flame นะครับ มอนเนี่ยจะรับ damage burn เพิ่มขึ้น 25%แต่ส่วนตัวมองว่าทีมที่จะพาไปดูต่อไปนี้แรงกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น ใครที่ไม่ชอบก็ขออภัยด้วย จะมีอีกนิดนึงก็คือเจ้าคาเรมตัวนี้นะครับ เอาไปเล่นเซตทีมไฟตัวนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้ตีติด force burn แบบ 100% เลย ถ้าเราตีติดมอนที่เป็น burn นะครับประมาณนี้นะแม่ช่างมันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวละครไหนบ้างที่เก่งมากๆนะครับในสำหรับทีมไฟ แล้วก็บอกเลยว่าเราจะล็อกไว้ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ก็คือเจ้าอูซุยตัวนี้ 1 ตัวนะครับ เนื่องจากว่าอูซุยเนี่ย Familiar ของมันที่มาใหม่เนี่ยเป็น Familiar ที่ดีมากๆนะครับทำให้อูซุยไม่ต้องมี Monarch ก็เป็น support ได้นะครับ แล้วก็เป็น sup DPS ด้วยเดี๋ยวดูกันว่าทำอะไรได้บ้างสำหรับ Familiar ที่เผื่อคนยังไม่รู้นะครับแหมอันนี้ก็เป็นทางเลือกแล้วกันว่าใครอยากเล่นเซตทีมไฟให้แลก Familiar เจ้าอูซุยมาก็ได้นะครับแม่ก็อ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับ passive แรกคือเวลามันตีติดมอนที่ตีติด debuff นะครับแม่ลิ้นจะพันแล้วการันตีติดคีแน่นอนแล้วก็ buff damage คีของตัวเองเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับ40 วิ stack ไม่ได้นะครับ buff damage ตัวเอง 275% แล้วก็อันสุดท้ายนี้นะครับ Firework Blast ตัวนี้นะจะ buff damage ธาตุไฟ unit ธาตุไฟกับ unit ธาตุ blast นะครับเห็นไหมมีเพิ่มธาตุไฟเข้าไปด้วยในทีมของใน buff ในธาตุของตัวเองนะครับก็แปลว่าอูซุยจากที่มี blast อย่างเดียวก็จะมีเป็นธาตุไฟเพิ่มมาด้วยนะครับ buff damage เพื่อนเนี่ย 30% บอกกันว่าเวลาโจมตีของมันจะตีติด Scorch ด้วยนะครับก็คือเป็นเหมือนดอกไม้ไฟนะครับตัวนี้ไอ้ Scorch ตัวนี้จะมีเป็นฮิบานะอีกตัวหนึ่งที่ตีติดได้นะครับตัวนี้จะรับ damage ตัวมอน unit ธาตุไฟเรียกว่า unit ธาตุไฟแล้วกันนะครับมอนที่ติดสถานะนี้จะรับ damage ธาตุไฟเพิ่มขึ้นอีก 20% ทุกธาตุไฟเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาจากตัวไหนขอแค่มีธาตุไฟเป็น output ก็พอนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็น support ที่ดีมากๆนะครับก่อนจะไปดูทีมไฟที่แรงที่สุดในเกมกันนะครับใครที่สนใจ map ปลูกผักหรือ map Bedrock ต่างๆนะครับแม่ล่าสุดมีบิวอซูแล้วเผื่อใครเล่นนะครับร้าน BewPaKorn Shop ได้เลยนะครับใครกำลังเป็นปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคันแอป UgPhone ช่วยคุณได้เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่ายคือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมาแถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T-Times เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับ มากันแล้วนะครับสำหรับทีมไฟที่แรงที่สุดในเกม ก่อนอื่นเลยนะครับ อันนี้เราจะคิดเป็นในส่วนของ damage แบบ Monarch ทั้ง 6 ตัวเลยนะครับงั้นยาวแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูกันความเก่งของแต่ละตัวก่อนนะครับ อันนี้เราอาจจะไปกันแบบเร็วมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันยาวนะครับป๋าสรุปสั้นๆง่ายๆเลย มันจะมีการ burn unit ก่อนเกมเริ่มนะครับ เวลาเรา burn ครบ 5 ช่องก็จะวางฟรี แล้วก็แต่พอ 1 wave ผ่านไปมันก็จะอัพตัวมันเองนะครับ จนถึงขั้นสุดท้ายได้เลยนะครับ ถ้าเราวางตั้งแต่0 wave ตอนก่อนเริ่มเกมนะ แล้วก็ความสามารถของมันก็เอาง่ายๆนะครับ เวลามันตีติดสถานะ burn ใส่มอนนะครับ จะล้าง debuff ทั้งหมดในตัวเองออกนะครับ แล้วก็มีสถานะชั่วโมง สถานะชั่วโมง 1 สถานะก็จะ buff damage ตามที่มันบอกเลยก็น่าจะ 15% หรือเปล่านี่นะครับ stack หนึ่งเพิ่ม damage 15%แล้วก็ถ้าครบถึง 12 stack เนี่ยจะบวก damage อีก 30%แบบพิเศษนะครับ แล้วก็มอนในระยะนะครับจะติด burn 2%นะครับตาม damage ของมันนะ ประมาณนี้อันนี้เราไปแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็ มันจะมี Passive Sunshine ตัวนี้นะครับ ที่ทำให้มอนที่เข้ามาในระยะ แล้วก็ออกนอกระยะเนี่ยรับ damage ไม่ใช่เรียกว่ารับ damage เรียกว่าติด burn damage จากป๋าเนี่ย 100%นะครับก็แปลว่าถ้าป๋าตีสักล้านหนึ่งแล้วมอนมันเข้ามาในระยะนะครับแล้วมันก็ออกนอกระยะไปเนี่ยมันก็ติด burn อีก100%ของ damage ป๋านี่เองนะครับก็แปลว่าติด burn ล้านหนึ่งประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตีปกติของมันเนี่ย burn อยู่ที่ 30% นะครับติดไฟ 30% ตาม damage ของมันนะ5 วินะครับพวกนี้ไม่เร็วเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดู DPS นะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของแต่ละตัวก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวยาวนะครับเราไปกันแบบรวดเร็ว อุซุยนะครับก่อนมี Familiar เนี่ยจะมี2 passive ก็คือเวลาวางไปแล้วเนี่ยเพิ่ม damage 10%เพิ่มระยะ 10%นะครับแล้วก็ทุกการโจมตีของมันจะมีโอกาสเพิ่มโอกาสหลบนะครับเราจะต้องปล่อยมันตีครบไม่แน่ใจว่ากี่ครั้งน่าจะ20 ครั้งนะครับมันจะหลบมีเพิ่มอัตรา dodge นะครับ 60% ก็คือหลบระเบิดหลบมอนโจมตีได้แต่หลบ debuff ไม่ได้นะครับอันนี้พอไว้ก่อนเลยแล้วก็อันที่2นะครับเวลามันโจมตีจะบวก damage อีก10% นะครับต่อการโจมตี1ครั้งนะครับแล้วก็ตีเร็วขึ้น 2% ต่อการโจมตี1ครั้งก็แปลว่าถ้าต้องการให้มันครบ10 30%นี่ก็ต้องตี15ครั้งนะครับประมาณนี้เลยนะมันถึงจะเก่งที่สุดนะครับสำหรับอูซุยหลังจากมี Familiar แล้วนะครับตามที่เราเห็นต้นคลิปเลยก็คือเวลามันตีมอนที่ติด debuff นะครับแม่เราติดคำนี้เหลือเกินลิ้นพันนะครับจะ เพิ่มการันตีนะครับเรียกว่าตีติดคีแน่นอน 100% นะครับแล้วก็ buff damage คีอีก 30% เพิ่ม damage 275% นะครับ passive ที่3ก็คือเพิ่มธาตุไฟเข้าไปแล้วก็มันจะ buff damage ธาตุไฟกับร้านเนี่ยเพิ่มอีก 30% นะครับทุก unit ที่เราเอามาด้วยนะเราต้องวางด้วยนะครับถ้าไม่วางมันก็ไม่เพิ่มแหละแล้วก็เวลามันโจมตีจะติดสถานะ Scorch ตัวนี้นะครับ Scorch ตัวนี้จะเพิ่มทำให้มอนเนี่ย มอนที่ติดสถานะนี้นะครับรับ damage ธาตุไฟเพิ่มขึ้นอีก 20%นั่นเองแม่ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ Sun God เอาง่ายๆนะครับติด burn 30%หลังอัปเกรดขั้น 7 ไปนะครับอันแรกมี buff damage ธาตุไฟ 20%แล้วนะหลังอัปเกรดขั้น 7 ไปเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับมี Attack 2 Attack 3 Attack 4 นะครับ Attack 2 ก็คือตีแบบ Circle นะครับ Attack 3 คือตีแบบ Full Attack 4 ก็คือตีแบบ Full นะครับทุกแต่ละอันเนี่ยก็จะทำให้ damage มันไม่เท่ากันนะครับแล้วก็พอมันตีครบเนี่ยมันก็จะกลับไปตีท่า 2 เหมือนเดิม damage มันจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 นะครับ 200,000 400,000 แล้วก็ 600,000 ประมาณนี้นะครับไปกันอย่างรวดเร็วก่อนนะ มาที่สุคุนะสุคุนะก่อนมี Familiar นะครับเวลามันโจมตีก่อนอัปเกรด9เนี่ยจะติด cleave นะครับแล้วก็ติด bleed 30% cleave จะทำให้มอนที่รับสถานะนี้นะครับรับ damage bleed เพิ่มขึ้นอีก 20% นั่นเองนะพออัพขั้น 9 ปุ๊บเนี่ยมันจะมีสถานะเพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือก่อน 9อ่ะเราไปก่อน 9 ก่อนนะครับ ก่อน 9 นะครับจะเป็นขั้น 8 นะจะมี skill กดที่ตัวนี้นะครับก็คือเหมือนกลางอาณาเขตของสุคุนะแหละตรงนี้นะครับเวลามันกลางอาณาเขตแล้วมันฆ่ามอนได้นะครับจะทำให้ buff damage ตัวเองอีก30 1%ต่อการฆ่า 1 ครั้งนะครับไม่ ลิ้นพันแล้วตัวทีนะครับสูงสุดอยู่ที่ 30% นะแล้วก็พออัพขั้น 9 ไปมันจะเพิ่มธาตุไฟเข้ามานะครับแล้วก็เปลี่ยนจากการตีติด bleed กับติด cleave เนี่ยเป็นการที่ตีติดไฟแทนนะครับนี่เลยนะ เพิ่ม damage ธาตุไฟเข้ามานะครับเพิ่มธาตุไฟเข้ามานะแล้วก็ติด burn 30% นะครับแล้วก็ buff damage ตัวเอง 40% แล้วก็จะเป็นการต้านสถานะนะครับสถานะเอฟเฟกของมอนอะไรพวกนี้นะครับจะไม่ต้าน debuff นะdebuff พวกลดระยะไม่น่าโดนแล้วนะน่าจะมันขึ้นอย่างนี้น่าจะไม่โดนแล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเกมมันโดนหรือไม่โดนนะครับเพราะว่าโซยูเป็นธาตุนาโนก็ยังโดนอยู่ช่างมันไปนะครับ Familiar ของมันนี่บอกเลยว่าโกงมากนะครับ Familiar passive แรกนะครับจะทำให้เจ้าซูนะเนี่ยตีทุกครั้งนะครับจะติด cleave หมดเลยไม่ว่าจะตีไม่ว่าเราจะอัพมาหลังขั้น 9 แล้วก็ตามแต่ แล้วก็ buff unit ที่เป็นธาตุ curse ทั้งหมดเลย 30% นะครับอัน 2 คือ buff damage 20% buff ระยะ 30% ไอ้ buff damage 20% อะไรวะ buff damage 200% นะครับไม่อยู่ดีก็เป็น20เฉยเลย buff ระยะอีก 30% นะครับแล้วก็อันที่ 3 นี่ก็จะ combo กับอันแรกนะครับเวลามันติดสถานะตีติดสถานะ cleave ใส่มอนครั้งแรกนะครับใช้คำว่าครั้งแรกมันจะตีเบิ้ลเป็นท่าที่ 2 ท่าที่ 2 คือ Full AV นั่นเองนะครับก็แปลว่าสุคนะเนี่ยตีเบิ้ลได้ DPS จะต้องคูณ 2 ประมาณนั้นนะครับรวม bleed กับ burn ด้วยนะเพราะว่า พอเราอัพขั้น 9 มันจะตีติดทั้ง bleed ทั้ง burn เลยนะครับประมาณนี้ ต่อมาคากุยะนะครับเอาสั้นๆง่ายๆเลยคือเวลามันเอามาเวลาเราพกมันมาเนี่ยมันจะมีเริ่มต้นที่ธาตุ nature ถ้าเราพกตัวหลายธาตุมามันจะดูธาตุทั้งหมดที่เป็นตัวละครที่เราพกมานั่นเอง แล้วก็ passive ของมันเอาง่ายๆนะครับอันนี้จะแอบจะงงนิดนึงก็คือเวลามันโจมตีมันจะสามารถ warp ไปตีมอนได้นะครับถ้าเรากางอาณาเขตนะมันจะ warp ไปตีมอนที่น่าจะเลือดเยอะที่สุดตามนั้นนะครับแล้วก็เวลาเรากางอาณาเขต unit ที่เป็นธาตุตามอาณาเขตเนี่ยจะได้รับ buff damage เพิ่มขึ้นอีก 30% สำหรับธาตุไฟก็คือธาตุไฟเลยไอซ์คือน้ำนะครับ Sand คือ blast นั่นเองนะครับก็แปลว่าตัวนี้เป็น support ได้เหมือนกันยังไม่พอนะครับเวลามันกางอาณาเขตมอนพวกนี้ก็จะติดสถานะได้ด้วยนะครับถ้าเป็นธาตุไฟก็ตีติด burn นะครับถ้าเป็นธาตุไอซ์เนี่ยก็จะเป็นตีติด Frost นะครับไม่ใช่ติด frost สิไม่ใช่ติด frost สิเวลามันกางอาณาเขตมันติด frost ประมาณนั้นนะครับ Sand นี่ก็จะทำให้มอนถอยหลังประมาณนี้เลยจริงๆมันจะมีเป็นพวกมอนรับ damage เพิ่มขึ้นกางอาณาเขตแรงขึ้นอะไรพวกนี้แต่ว่าเราข้ามไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวยาวนะครับ อ่ะต่อมานะครับมาที่กันที่ลีโอนานะครับลีโอนาเอาง่ายๆคือตีติด burn 20% นะครับเวลามันตีซ้ำกับตัวที่มันติด burn อยู่แล้วหรือว่าเคยโจมตีไปอยู่แล้วเนี่ย damage burn จะเพิ่มขึ้นอีก 5% ตามที่มันโจมตีเลยนะครับก็สมมติตี 10 ครั้งก็เพิ่มแรงขึ้นอีก 50% ตอนนี้ damage แบบไม่จำกัดแน่นอนนะครับถ้าเรายังได้ตีอยู่นะอันที่2ก็เหมือนคล้ายๆกับอันแรกเลยนะครับทุกการโจมตีที่ติด burn นะครับมอนที่ตีติดที่โดน burn ไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องตัวมัน burn เองนะครับลีโอน่าจะได้รับ buff ระยะนะครับ 5% ต่อ 1 ตัวนะสูงสุดอยู่ที่ 20% นะครับแล้วก็เวลาตีมอนที่ติด burn นะครับจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 20% นั่นเองก็ตัวนี้ก็คือสาย burn เลยนะครับ skill กดของมันเอาง่ายๆคือมันจะโจมตีนะครับเพิ่ม damage 1% ต่อวินะครับแล้วก็เวลามันโจมตีครั้งหนึ่งเนี่ยจะลดระยะ2% หรือเปล่า2% ตามนี้นะครับก็แปลว่าตัวนี้ buff damage เพิ่ม damage ได้เรื่อยๆเลยนะครับถ้าจนกว่าระยะมันจะหมดครบแล้ว6ตัวนะครับแม่ เร็วนะครับเหนื่อยด้วยหายใจแทบไม่ทันแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับช่างมันใครไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับไปดูหรือว่าไปดูรีวิวตัวแยกได้เลยนะครับ โอ้โห มาอันนี้เราเร็วสุดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมทีมนี้ถึงแรงที่สุดในเกมนะครับก่อนอื่นเลยเราจะขอวางตัวให้ครบทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะมาคิดกันทีเดียวไม่งั้นยาวนะครับ นี่อัพไปให้สุดๆเลยนะแล้วก็วางแบบนี้นะครับวางแบบไหนก่อนก็ได้เหมือนจะไม่ได้ bug หรือเปล่า bug มาเนี่ยเหมือน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคไม่ได้ bug นะครับ สำหรับอูซุย buff damage เพื่อนธาตุไฟนะครับแล้วก็ซันก็อตก็ 20% ธาตุไฟเหมือนกันไม่ทับกันแน่นอนนะครับเราเอามาเล่นได้สุคุนะตอนแรกจะไม่ได้ buff นะครับอันนี้ที่มันขึ้น 30% คือ buff ของตัวมันเองนะเวลามันวางจะ buff damage 30% นะครับของมันเองตอนวาง อันนี้จากที่ดูนะครับ ปึ๊บนี่อ่ะนี่เอาให้ดูนะว่าสุคุนะมันไม่เกี่ยวกับธาตุไฟเริ่มต้นนะมันจะไปเกี่ยวตอนช่วงท้ายธาตุขั้น9นี้นะครับเห็นไหม จาก buff damage ของมันเอง 40% กลายเป็น 90% เลยเมื่อกี้นี้นะครับ คราวนี้นะครับเวลากางอาณาเขตธาตุไฟทีมธาตุไฟก็จะได้แรงขึ้นอีก 30% นะครับแล้วก็รีโอต่อเลย นี่ก็เป็น on placement นะครับขั้นแรกที่มันวางนะ stack 0นะครับ damage 226,000นะครับ damage ตามนี้เลยนะให้ดูเลยนะครับทีละตัว แม่เยอะเหลือเกินนะครับถ้าเรากดกางอาณาเขต damage เพิ่มขึ้นอีก 30% แต่ว่าเราข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า DPS แต่ละตัวเนี่ยแรงขนาดไหนนะครับเริ่มต้นที่การอัพแบบตันไปเลยนะครับอันนี้เราจะมาบวกทีเดียวนะว่าตัวไหนดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่ดีที่สุดแรงที่สุดแล้วกัน แรงเท่าไหร่กันบ้างนะครับแม่ไปดีที่สุดเฉยเลยสุคุนะเนี่ยจะต้องคูณ2นะครับบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันตีเบิ้ลได้นะครับเวลามีมอนเยอะๆนะแต่ถ้ามอนตัวเดียวก็ไม่ตีเบิ้ลนะครับมันจะตีติด full AV แค่ครั้งเดียวนะครับ อันนี้แอบเป็นข้อเสียของซูคุนะเหมือนกันที่มันตีติด creep ได้แค่ครั้งเดียวต่อยูมอน1ตัวนะครับแต่ก็แรงอยู่ดีนะ เดี๋ยวมาดูแล้วก็เริ่มที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับปากกด skill นะครับแรงสุดอยู่ที่ 160,000 นะครับอันนี้เรายังไม่กดคางยะนะ เจ้า อูซุยนะครับตีเร็วสุดอยู่ที่ 5.5 แล้วก็ damage ตอนนี้อยู่ที่ 475,000 นะครับ ให้ดูเลข damage ก่อนสุคุนะ 550,000 นะครับยังไม่กด skill เพิ่ม damage ที่มันเวลาฆ่าแล้วมันเพิ่มอีก 30% นะ ถ้าเพิ่มอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวเราเพิ่ม ไม่เราต้องเพิ่มก่อนดีกว่าลืมไปโทษทีนะครับ เอาละ Ember Wave ก็ skip มาปรับ damage ให้สุคุนะก่อนนะครับ ปุ๊บนี่สูงสุดแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ Disable Wave กดเคลียร์มอนไปก่อนเราจะได้ดูกันแบบเต็มตานะครับ เดี๋ยวนะมันไม่เคลียร์ให้ช่างมันไปนะครับมาเราวางใหม่ก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ มอนเยอะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเรามาอัพตันกันเลยแล้วกัน แม่เราน่าจะต้องปิดเอฟเฟกต์นะไม่งั้นตาเราอาจจะบอดได้นะครับ ก็ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเอาใส่แว่นอะไรนะครับกันแสงสีฟ้านะครับสปอนเข้าได้นะครับไม่มีอะไรนะทุกที ขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันปึ๊บเดี๋ยวมาดูไล่ดู DPS แต่ละตัวแล้วกันนะครับจริงๆอยากไปคิดเองแต่ว่าขี้เกียจแม่เมื่อกี้เรานั่งคิดแล้วแต่ DPS มันดูงงๆนะครับ damage ที่ในเกมนี้จากที่ลองดูมาคือเวอร์มากๆนะครับยิ่ง unit ที่ตีหลาย hit เนี่ย damage คีก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะครับแต่ถ้าตีฮิตเดียว damage คีมันก็จะโดดแบบแรงขึ้นมานะ ตรงนี้เราสามารถดู DPS ตรงนี้ได้เลยนะครับซ้ายมือตรงนี้นะมี DPS กับ eDPS eDPS นี่เขาก็บอกไว้แล้วก็คือเป็น damage dealt บวก damage time บวกเวลาการโจมตีนะครับแล้วก็บวกenemy hit ก็คือตีมอนกี่ฮิตนั่นเองซึ่งไอ้เจ้า ลืมชื่อเฉยเลยอูซุยนะครับอูซุยเนี่ยตีติดคี 100% แสดงว่ามันตีทั้งหมด4ฮิตนะครับอันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะว่า unit แต่ละตัวมันตีมีฮิตด้วยนะครับก็คือติ๊กหนึ่งเนี่ยแหละ ในการโจมตี1ครั้งเนี่ยมันจะตีติดทั้งหมด4ฮิตนะครับในการโจมตีขั้นสุดท้ายที่เป็น Full AV ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราคิดง่ายๆเลยเวลามันตีเนี่ยมันจะ4ฮิตนี้จะตีติดคี 100% นะครับเพราะว่ามอนมันโดน debuff นั่นเองนะมี Scorch ตัวนี้ก็ทำให้รับ damage ไฟเพิ่มขึ้นอีก 20% ทุกตัวในนี้ตีแรงขึ้นอีก 20% นะครับจากที่เราเห็นด้วยอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับ อันนี้4ฮิตสำหรับเจ้าอูซุยนะครับก็ DPS มันเนี่ยจากที่คิดเองได้ก็อยู่ที่ประมาณ 150,000 นะครับแต่ถ้าเราเห็นในนี้มันอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าก็เลยรู้สึกว่าตัวไหนที่เป็น damage ชี้เนี่ยก็อาจจะคิดยากนิดนึงนะครับก็เลยไม่แน่ใจตรงนี้กราบขอประทานอภัยจริงๆนะครับก็ใครเซียนๆลองบอกได้นะครับส่วนคางูยะนะครับในวิกิบอกว่าตีทั้งหมด9ฮิตนะครับแล้วคางูยะเราไปไหนนะคางูยะเราอยู่นี่นะครับไปอยู่สกายใช่ คางูยะนี่ในวิกิบอกตี9ฮิตนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะใช่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับแม่เสียดายที่ output ของเจ้า kaguya เนี่ยไม่เป็นธาตุไฟแต่น่าจะตีแรงขึ้นด้วยนะ เอ๊ะมัน9ฮิตปลอมแน่เลย ดูจากทรงแล้วโอ้ย9ฮิต9ฮิตจริงหรือเปล่าช่างมันไปแล้วกันนะครับเอาเป็นว่า ในวิกิเขาบอกว่ามันเป็น9ฮิตจริงๆนะครับงงเหมือนกันนะครับอันนี้ DPS ตามนี้เลยนะครับ EDPS ดูตรงนี้ได้เลยแต่ถ้าเรากางอาณาเขตไปปุ๊บแบบนี้นะครับทุกตัวก็จะตีแรงขึ้นอีก 30% เห็นไหมนี่ แต่ตัวนี้อ๋อตัวนี้ก็ได้ buff นะครับมัน bug เฉยๆนะ DPS ก็จะ EDPS นี่ก็จะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับแม้ 240,000 แล้วนะครับโอ้โหแบบ OP จริงๆนะทีมนี้นะครับ ดูที่สุคุนะบ้างสุคุนะนี่เก่งกับมอนที่มาเยอะๆนะครับถ้ามาน้อยตัวมันอาจจะไม่ได้ช่ำไม่ได้ดูเวอร์ขนาดนั้นนะไม่ได้ช่ำเฉยเลยโทษทีนะครับ พออาณาเขตหาย damage ก็จะลดประมาณนี้เลย ป๋านะครับอย่างที่บอกไปนะโอ้โหตัวนี้ damage แรงจริงๆนะครับจากที่ลองดูเหมือนซูคุนะเนี่ยถ้าตีกับมอนเดี่ยวเนี่ยไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นนะครับจะไม่ DPS มันจะอาจจะไม่เวอร์นะครับแต่ก็ยังเวอร์อยู่ดีเพราะมันตีติดทั้ง bleed ทั้ง burn ส่วนป๋าเนี่ยมอนเดี่ยวนี้ตึงอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะแพ้มอนโล่เพราะว่าป๋าตีฮิตเดียวแล้วก็ในอนาคตเนี่ยป๋ายังได้ไปได้อีกยาวเลยเพราะว่าป๋าสามารถใส่ Familiar ที่ไม่เฉพาะตัวได้นะครับ แม้แล้วเดี๋ยวเขาก็เคลมไว้นะว่า Familiar เนี่ยไม่ได้บล็อกการ Evo ขั้น2ก็แปลว่าตัวพวกนี้ก็อาจจะมีโอกาส Evo ขั้น2ในอนาคตก็ได้นะครับแต่ว่า ป่าไม่น่ามีแล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้กันนะครับคลิปนี้ก็จริงๆอยากให้มันสั้นกว่านี้นะครับแต่อันนี้พยายามให้มันสั้นที่สุดแล้ว ใครอยากให้รีวิวทีมไหนอีกลองคอมเมนต์มาได้นะครับทีมธาตุไฟธาตุ curse ธาตุ nature ธาตุอะไรก็ตามแต่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้กันนะครับสวัสดีนะขอชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ